ตอนแรกนะครับอ่าซึ่งซึ่งนะครับตอนแรกที่ติ๊กไปสอบเลยนะครับก็คือตอนปีสี่ครับตอนอยู่ปีสี่เทอมสองนะครับก็ สอบ โทอิค ก่อนเลยครับผมแล้วก็ อ่าคะแนนนะครับออกมาค่อนข้างที่จะ น้อยนิดครับประมาณสองร้อยเจ็ดสิบครับผมซึ่งผ่านก็คือห้าร้อยครับก็หลังจากนั้นก็พักไปเลยครับหนึ่งปีนะครับแล้วก็เริ่มใหม่นะครับตอนตอนตอนห้าครับปีห้าเทอมสอง เพราะว่าสนใจ ไอ เอลส์ เนี่ยก็เพราะว่านะครับมีเพื่อนครับเพื่อนที่มหาลัยของตัวเองนะครับก็ก็สอบผ่าน ไอ เอลส์ นะครับเยอะแล้วก็อ่าก็เลยแบบว่าเฮ้ยนะครับเราก็แบบเบนเข็มนะครับเบนเข็มไปที่ ไอ เอลส์ ดีกว่านะครับเนื่องจากว่าอ่ามันมีเปอร์เซ็นต์หรือว่าเกณฑ์ที่จะสามารถทำทำคะแนนออกมาได้ง่ายครับผมแล้วก็อ่าสำหรับจิตใจนะครับเรียน Lead นะครับก็แรกนะครับก็เข้าไปแฝงในกลุ่มของ Lead นะครับค่อนข้างที่จะหลายเดือนพอสมควรเลยครับไปติดตามผลงานไปดูแต่ว่าเขามีการติวอย่างไงครับก็รู้สึกว่าอ่า แล้วประทับใจครับก็เลยแบบว่าเฮ้ยนะครับรอบแรกติ๊กคือติ๊กไปสอบก่อนครับรอบแรกก็คือ อ่ากับรุ่นพี่ที่รู้จักก่อนนะครับก็คือรุ่นพี่เป็นสาขาสังคมด้วยกันนะครับจากมออื่นนะครับก็ติว ติวกันแล้วก็ไปสอบครั้งแรกก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับก็เนื่องจากว่าตัวเองนะครับก็คือคือตัวเองนะครับค่อนข้างที่จะเตรียมตัวน้อยนะครับ ว่าอยู่ในช่วงฝึกสอนด้วยครับผมก็เลยแปลว่าการอ่านการเตรียมตัวหรือว่าการอ่าซ้อมต่างๆนี่ก็อาจจะจะจะยังจะจะยังมีเวลาไม่มากพอครับผมเลยว่า รู้จุดบกพร่องตัวเองครับก็ได้ไป โออที่ สามจุดห้า ครับผมรอบแรกก็คือขาดอีก ศูนย์จุดห้า ครับซึ่งผลออกก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาเป็นสิ้นปีเลยพอดีครับก็จากที่จะได้ฉลองปีใหม่ก็ไม่ได้ฉลองนะครับก็นอนร้องไห้ไปสามวันครับแล้วก็ให้เวลาตัวเองสามวันครับผมแล้วก็ตัดสินใจนะครับลุกขึ้นสู้ใหม่ครับแล้วก็อ่าก็วางแผนใหม่ครับว่าจะสอบประมาณช่วงไหนอะไรยังไงครับแล้วก็ได้มีการติดตามผลงานของศูนย์ Lead นี่ค่อนข้างที่จะหลายเดือนพอสมควรแล้วก็เห็นนะครับว่ามีการวางแผนมีการติวที่ค่อนข้างที่จะ ครับ เคร่งครัดแล้วก็อ่าแบบว่าทำให้เราได้จริงๆครับก็เลยตัดสินใจที่จะลงนะครับลงติวคอร์ส Lead นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับผม ความรู้สึกก่อนสอบนะครับก็หลังจากที่เรียนจบกับ Lead ไปนะครับก็พยายามที่จะวางแผนให้ตัวเองใหม่นะครับแล้วก็พยายามใช้เวลาช่วงเวลาที่ Lead Lead พยายามสอนนะครับก็ให้มันเข้ากันแล้วก็มีการวางแผนมีการซ้อมนะครับซึ่งก็ฝึกสอนเสร็จก็คือประมาณช่วงเดือนกลางเดือนมีนาคมครับผมก็เลยแบบมีเวลาเตรียมตัวประมาณอ่าครึ่งเดือนก่อนที่จะถึงวันสอบซึ่งติ๊กก็สอบวันที่สองเมษายนครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็มีการติดหลังจากครึ่งเดือนนั้นไปครับก็เตรียมตัวอย่างหนักหน่วงเลยนะครับก็ตื่นมาก็มีการอ่านมีการติวมีการทำข้อสอบตลอดเลยนะครับซึ่งความรู้สึกก็ อ่ากดดันนะครับแล้วก็เครียดกว่าเดิมครับ ก็แบบว่า ก็คิดว่าเราเราจะทำได้ไหมนะครับในในในเพราะเราเนี่ยสอบครั้งที่สองแล้วนะครับก็ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้มันจะเราจะทำยังไงต่อนะครับเราจะมีการวางแผนยังไงต่อครับผม แล้วก็นะครับช่วงที่ไปสอบนะครับซึ่งก็ ตอนสอบนะครับก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่นะครับในช่วงแรกๆนะครับแต่ว่า ของการของการสอบ part เขียนนะครับอันนี้อันนี้พูดตรงๆเลยครับติ๊กก็ พูดภาษาบ้านเราก็คือตื่นนะครับตื่นคนที่เขาเขาพิมพ์เร็วนะครับเขาพิมพ์เร็วแล้วแล้วทำให้เราเสียสมาธิครับผมก็เลยแบบว่า อ่า ข้างกดดันครับก็เหลืออีกยี่สิบนาทีนาทีสุดท้ายในช่วงในช่วงของการเขียนที่ที่ที่ยังไม่เริ่ม part สองเลยครับผมก็คือแบบว่ากัดฟันสู้มากเลยนะครับตอนนั้นก็พิมพ์ไปแล้วก็พยายามเร่งพิมพ์ครับผมแล้วก็ตั้งสติตั้งสติได้ในยี่สิบนาทีสุดท้ายแล้วก็พิมพ์จนถึงสองร้อยสี่สิบเก้าคำนะครับก่อนที่คำก่อนที่คอมจะตัดไปครับผมก็ก็แบบอ่าสั่นมากเลยครับตอนนั้นลนมากเลยครับก็ อ่าพอรู้สึกว่าพอสอบเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าโล่งนะครับโล่งแล้วก็ก็ยังมีแอบแอบกังวลอยู่ครับนิดหนึ่งว่า เอ๊ะนะครับเราจะทำได้ไหมนะครับซึ่งข้อสอบก็ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับแล้วก็อ่าสอบรอบนี้นะครับติ๊กสอบแบบคอมนะครับก็เลย ค่อนข้างที่จะแบบว่าเออเข้ากับตัวเองนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าอยู่อยู่กับคอมเนี่ยค่อนข้างที่จะนานทำในแต่ละวันก็เลยว่าเออมันจะทำให้เราคุ้นเคยขึ้นนะครับทีนี้นะครับในช่วงของ ของอ่ารอผลสอบครับซึ่งก็เป็นช่วงที่ตรงกับอบรม คุณถิ่นพอดีนะครับเพื่อนก็ลุ้นช่วยนะครับแล้วผมก็ตื่นเต้นด้วยเช่นกันนะครับก็พากันลุ้นกันแบบหนัก หนักหนาเลยนะครับแล้วก็ผลออกนะครับประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ นะครับซึ่งตอนแรกยัง ยังไม่เห็นคะแนนสอบยังไม่เปิดดูโทรศัพท์นะครับทีนี้พักเที่ยงนะครับก็ เปิดดูนะครับซึ่งตอนแรกยังไม่มีใครเห็นและติ๊กก็ขึ้นไปแต่ว่าเข้าไปเข้าห้องน้ำครับแล้วก็พอดีเปิดพอดีก็เห็นคะแนนสอบครับตอนแรกตกใจมากนะครับซึ่ง part เขียนที่เราคิดว่าเราไม่มั่นใจที่สุดครับกลับเป็น part ที่ ทำให้คะแนนสูงมากๆเลยครับผมได้ถึง ห้าจุดห้า เลยนะครับแล้วก็อ่าเพื่อนแล้วก็ลงมานะครับตอนแรกก็ยังไม่บอกเพื่อนนะครับแล้วก็ให้เพื่อนช่วยดูนะครับว่าจริงหรือไม่นะครับซึ่งก็บรรยากาศก็ตามคลิปเห็นเลยนะครับตามนั้นเลยนะครับที่ที่ทางศูนย์ได้แชร์ไปนะครับก็มีความตื่นเต้นแล้วก็สั่นนะครับจนเข้าไม่ได้นะครับวันนั้นนะครับยอมรับตรงๆเลยครับผมแล้วก็ดีใจมากๆด้วยครับ อยากฝากเพื่อนๆนะครับว่า เวลานะครับเวลากับโอกาสนะครับเป็นสองสิ่งที่ไม่เคยรอเราเพราะฉะนั้นนะครับเราไม่รู้ว่ามันจะหวนกลับมาอีกครั้งเมื่อไหร่นะครับอยากให้เพื่อนคว้ารีบคว้าโอกาสนั้นไว้ให้ให้ให้เร็วที่สุดครับเพราะว่าอ่าสุดท้ายแล้วนะครับความพยายามหรือว่าความสิ่งต่างๆที่เราอดทนมาเนี่ยมันจะทำให้อ่ามันจะทำให้เราสำเร็จก็อ่ารับรองว่าจะเป็นฟ้าหลังฝนที่สวยงามนะครับแล้วก็อยากฝากให้เพื่อนๆนะครับตั้งใจนะครับแล้วก็อดทนนะครับพยายามอดทนกับช่วงเวลานี้เวลานี้นิดหนึ่งนะครับเพราะว่า อ่าสุดท้ายไม่ว่าเราจะเหนื่อยนะครับหรือว่าเราจะท้อต่างๆนี่นะครับก็พยายามให้อดทนนะครับอ่าไม่มีอาอาจจะดูติ๊กเป็นตัวอย่างนะครับอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จในครั้งแรกนะครับแต่เราก็ไม่เคยที่จะยอมแพ้แล้วก็ลุกขึ้นสู้ใหม่ได้นะครับตราบใดตราบใดที่เรายังมีแรงนะครับที่จะเดินก็อย่าฝ่าเพื่อนนะครับให้ ให้ฮึดสู้ก่อนครับซึ่งฝันฝันที่จะได้เป็นครูของเราก็เหลือแค่อีกหนึ่งก้าวเท่านั้นนะครับก็จะประสบผลสำเร็จครับผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับหรือว่าใครที่อยากมีอะไรปรึกษานะครับหรือว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะครับข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะทักมาติดต่อหรือว่าสอบถามได้เสมอเลยครับผมยินดีมากๆครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่กำลังลังเลนะครับตอนนี้อย่าลังเลเลยนะครับรีบตัดสินใจมาสอบ ไอเอลท์ ด้วยกันนะครับรับรองว่าจะผ่านแล้วก็ศูนย์ภาษาลีดของเรานะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะทำให้เพื่อนนะครับไปถึงเส้นทางแห่งฝันได้อย่างรวดเร็วและก็นะครับอาจารย์ทุกท่านนะครับดูแลและเป็นกันเองมากๆรวมถึงพี่ๆทุกคนเลยนะครับแอดมินทุกคนก็ให้การต้อนรับหรือว่ายินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็อาจารย์ทุกท่านก็สอนอย่างมีความสามารถมากๆนะครับซึ่งก็ happy มากๆเลยครับผมก็อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆครับมาเรียนแล้วก็มาสอบด้วยกันนะครับ ไอเอลท์ ครูคุณทินครับผม